นะครับพี่แม็กช่อง full mag มาตั้งศูนย์ที่สนามยิงปืนโคกขวางครับ ของเยอะซะด้วย อันนี้คือตั้งที่10 เมตร จะดูเรื่อง sight alignment การเยื้องซ้ายขวาเฉยนะ พี่ต้องลองยิงอยู่สัก
เข้าตา เข้าตาซ้าย
พี่ต้องยิงแบบยืนยันนะพี่ยืนยันสัก2 นัด ยิงที่เดิม โอเค
ซ้อนรู
โอเคงั้นก็ มาปรับที่กล้องปรับ
มาต้องมาซ้ายประมาณ1
ซ้าย
นิ้วครึ่งเหรอ
ปรับซ้าย แล้วได้เอา spec sheet มาไหมพี่
ไม่มา
งั้นก็ต้องปรับถ้าผมเดานะมาขนาดนี้พี่ปรับไปเลย1 รอบครึ่ง ไม่ต้องนับคลิกนะพี่นับรอบเลย
งั้น
นั่นแหละนับ
ซ้ายขวา
1 รอบก่อนก็ได้ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิม
left
งั้น
ซ้าย left ซ้าย
เอ้ยนี่คลิกน่าจะละเอียดว่ะงั้นพี่เอาไปสัก20 20มันบอกไหมซ้ายขวา
มันบอก
left ซ้าย
left ไป left
โอเคปรับไป20เลยพี่ โอเค โอเคไม่พอ งั้นพี่เอามาอีกเมื่อกี้20ใช่ไหม
ไปอีก10
พี่เอามาอีก สัก10ก็ได้แต่10มันจะเลยพี่เอาสัก8 8นับมาอีก8
10 ใช่
8เลยพี่ โอเค8พี่ใส่ไปสัก2นัดอะยืนยัน8แล้วนี้เราเผื่อเลยพี่เอาปรับขึ้นบนเลยขึ้นบนอีก10
ถ้าเกิดผมยิงระยะ25 เมตรขึ้นไปเนี่ย
อ๋อพี่จะวัดอันนี้เองใช่ไหมล่ะ
มัน
ได้
จะเข้ากลางลำตัวเข้ากลางต่อพอดี
โอเค จัดไปพี่ ไม่พอ ไม่พอ มันเข้ารูเดิมปะ
เท่า เท่ากับ100รู
ใช่เราปรับมาแล้วทำไมมันเข้า100รูพี่ลองยิงอีกทีนึงยืนยัน โอเคมาละเมื่อกี้น่าจะเป็น human error เนี่ยตรงเป๊ะ โอเคครับไปเช็คเป้า
เดี๋ยวลองดูที่เป้ากัน
เช็คเป้า โอเค
ตรงนี้100รู
อันนี้
ตรงนี้ 100รูตรงนี้มัดเมื่อกี้
ใช่ใช่
น่าจะโอเคนะหรือจะเอาอีกสัก2คลิกถ้า2คลิกก็จะเกินไปเนาะเพราะว่าเราตั้งมุมเอียงไปแล้ว
พี่ลองเล็งตรงนี้เหนือตอเต่า
จะลองเหนือต่อสักเซนครึ่ง
เท่านี้เล็งเท่านี้
เพราะผมเล็งคาบหัวต่อเต่าพอดี
ประมาณเนี้ย ใช่ โอเค
ผมลองดูนะ
แล้วเราดูถ้ามันเข้าใส่ไป2นัดพี่เพื่อดูว่าเรา error ที่คนหรือปืน
โอเค
ถ้า2นัดมันได้ก็คือจบ อีกหนึ่งนัด โอเคเช็ค ถ้ามันเล่าดูเดิมพี่ก็มาอีก2ขีดจบ
ผมว่ามัน100รูตรงตอเต่าอะ
ตอเต่าแต่ตอเต่าข้าง อ่ะ
100รูตรงตอเต่าสองนัด
โอเคงั้น พี่มาตรงนี้มันก็แนวนี้งั้นพี่มาสัก3
ต้องเอาปรับอีก2คลิกหรือ3คลิกได้มั้ง
ผมว่า3 3 4คลิกเพราะว่าพี่อย่าลืมดิว่าจากเนี้ยเราปรับมา20นะมันยังตกนี่
แต่ว่า100 รู อือฮึ
ถูกป่ะ
ใช่
มันต้องคิด
ไม่อันนี้10กับอันนี้8ไหมเหรอ
เฮ้ยทีแรกปรับ20เลย
เหรอ
อันเนี้ย 20 แล้วปรับมา 8ใช่
นะ อันนี้8 เออ8เออ
ไอ้อย่างเงี้ยพี่
ต้องไปอีก2หรือ3คลิกได้ตรงเนี้ย
ไม่ผมว่า2-3คลิกไม่พอมันน่าจะต้องอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยมันอาจจะเป็นคนพี่นี่มันชุดคู่แรกไง
อ่า
ถ้าพี่เอาเป๊ะเลยผมว่ามาอย่างน้อย5
ลอง5คลิกดู
โอเค นี่ต้องเถียงกันถึงจะสนุกนะปรับเป้าแต่จริงๆมันจะต้องใช้ความรู้สึกของคนยิงด้วย
ครับ
คือขาทรายหรือโต๊ะเราไม่มั่นคงไง
อ่าฮะ
มันเอาอะไรเป๊ะไม่ได้พี่คือปกติเนี่ยผมเห็นที่มี มาตรฐานจริงของจะเป็นเขาเรียกว่าแรมชั่นมั้งพี่แม็ก จะเป็นปากกาหนีบเลย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ยิงปั้งยิงเสร็จเขาปรับศูนย์ทับรูจบนัดเดียว
เท่ากับ เอาห้าคลิกใช่ไหม
ใช่5คลิก โอเคแล้วเล็งสูงเหมือนเดิม
ผมเล็งสูงเหนือตัวเต่าขึ้นประมาณ 1 เซนเศษนะ
ครับ ยิงยืนยันผลอีกหนึ่งชาร์จ โอเค ไอ้นัดที่สองอ่ะผมเห็นเข้ากลางตอเลย ไอ้นัดแรกอาจจะออกซ้ายหน่อย
ผมว่าก็น่าจะโอเคนะ
น่าโอเคแล้วไอ้นัดที่สองเข้ากลางตอมั้งดู
100 รู100รู
นัดแรกอ๋อเหรอ
100 รู
เออนัดแรกมันตรงนี้นัดสองมาตรงนี้
เออ
มัน
เพราะมันมีของเก่าแล้วนัดหนึ่งนะตรงเนี้ย
เหรอ
เดิมแล้วมันมีของเก่าอยู่แล้วนัดหนึ่งนะ
อืมโอเค
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้มีตรงนี้เออ
ไม่ใช่เดี๋ยวของเก่าอยู่นี่ นัดมือมานี่
นัดแรกตรงนี้นัดสองตรงนี้เนาะ
ครับ
น่าจะโอเคเนาะ
ก็คือถ้าพี่ไม่หมุนคืน
คลิกหนึ่ง
คลิกหนึ่งหรือสองพี่ก็ตรงนี้เลยก็ได้เอาหมุนคืนสักนิดนึง
ผมว่าหมุนคือสักคลิกหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะ
โอเคเพื่อความสบายใจ เนี่ยมันเห็นไหมเขาต้องใช้เซนส์ด้วย
อ๋อ
ตั้งศูนย์มัน
คือสักคลิกหนึ่ง
ได้ ปัจจัยมันเยอะโต๊ะแม่งก็โยกเยก ขาก็ไม่ดี
ขาคนหรือว่าขาโต๊ะ
ขาโต๊ะ
<laughs>
ขาตั้งปืน
อ๋อ เอาหมุนคือสัก
พี่เล็งตรงกลางเลยทีนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนนะกี่คลิก
เล็งกลางตัวลำตัวพี่ X มันยังไม่ถูกยิง
เอาสัก คืนสักหนึ่งคลิกเนาะ
ได้หนึ่งคลิก โอเค ทีนี้มันจะได้ระนาบแล้ว
กลางลำตัวนะครับ
ครับ อันนี้เนียนอะไรพี่ยิงเสร็จไม่ต้องละตาจากเป้า โอเค รถเขียว โอเคแล้ว
พอดี
ได้อยู่นะ โอเค
เจ๋วใช้ได้
ครับ
ขอบคุณสนามยิงปืนโคกขวางนะฮะ
ครับมา